กราบถามอาจารย์ครับ ศีลนี่ต้องบริสุทธิ์เลยครับถึงจะได้ฌานได้วิปัสสนาเนี่ยครับอาจารย์ ต้องบริสุทธิ์ขนาดไหนครับ ทุกกฎอะไรนี้กั้นไหมครับ
ศีลนี่ต้องบริสุทธิ์ในฐานที่ว่าไม่ได้มีเครื่องกังวลเพราะว่าท่านกล่าวถึงอจิตตกะเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องกั้นใช่ไหมฮะ ถ้าหากว่าเป็นศีลที่เป็นพวกโลกวัชชะมีอยู่เนี่ยอันนี้รับรอง ไม่สามารถที่จะเจริญฌาน ให้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสิกขาบทประเภทอจิตตกะ ที่ ไม่ได้จงใจล่วงละเมิด และตนเองก็ระลึกไม่ได้ ถามว่ามีศีลบริสุทธิ์ไหมไม่เพราะยังมีอาบัติอยู่แต่อาบัตินั้นไม่ใช่เครื่องกั้นนะครับไม่ได้เป็นอนาวิติกรรมันตรายนะครับ
ตอนนี้ท่านถามมาว่าพระเณรทิ้งขยะเพ่นพ่านในบริเวณวัดต้องอาบัติอะไรหรือไม่เพราะ ทำในวัดและโยมที่ทิ้งขยะสกปรกในวัดจะบาปไหม เออทิ้งขยะในวัด เรี่ยราดไม่ยอมทิ้งลงถัง <laughs> มันไม่มีโดยตรงในแบบนะครับเพียงแต่ว่าในแบบนี้ขนาดเรื่องซักจีวรเรื่องอะไรก็ยัง ถ้าเกิดจีวรสกปรกไม่ได้ซักเนี่ยก็ยังมีอาบัติได้เลยนะครับที่เราอาจารย์เพลินพูดให้ฟังมาแรกไปแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดกรณีเสนาสนะเนี่ยเราก็จะมีเรื่องเสนาสนะวัดนะครับที่ต้องคอยดูแลใช่ไหมครับทำความสะอาดอะ ถ้าไม่ทำไม่เอื้อเฟื้อนี่ก็จะมีอาบัติทุกกฎได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะเทียบนะครับถ้าจงใจเลยนะจงใจทิ้งขยะเรี่ยราดในวัดเนี่ยก็เห็นอาบัติทุกกฎได้อยู่นะครับ
ขอถามครับ อยากจะถามเกี่ยวกับ
อ๋อเมื่อกี้ถามโยมด้วยบอกถ้าเกิดโยมทิ้งขยะในวัดสกปรกจะเป็นบาปหรือเปล่า ก็ต้องเป็นนะครับโยมแบบนี้ก็ เออทำให้วัดสกปรก
บาปอยู่ที่เจตนาครับ
ครับ
ขอโอกาสถามครับเกี่ยวกับสันนิธิกาลกะสิกขาบทนะครับ ว่าภิกษุเนี่ยถ้าเกิดรับประเคนเพื่อต้องการจะเก็บไว้ฉันใช่ไหมครับมันจะเป็นอาบัติทุกกฎแต่รับใช่ไหมครับ แต่จะถามว่าสมมติสังฆทานเนี่ยมันมาเนี่ย เราไม่เราไม่เห็น แล้วเราก็รับประเคนอ่ะจนถึงข้ามวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ย มันจะมีอาบัติทุกกฎหรือเปล่าหรือแล้วก็จะเป็นสันนิธิหรือเปล่า
มันต้องรับสันนิธิเนี่ยมันกรณี ก่อนนั้นลองอ่านอีกทีนะครับ คำนี้เป็นชื่อของของที่รับประเคนแล้วเก็บไว้ให้ร่วงคืนหนึ่งไป เพราะฉะนั้นเมื่อไปสู่รับประเคนยาวกาลิกหรือยามกาลิกอย่างใดอย่างหนึ่งที่กระทำสันนิธิอย่างนี้ได้ประสงค์จะกลืนกิน นะครับในเพราะการรับต้องอาบัติทุกกฎในเพราะทุกๆคันกลืนต้องอาบัติปาจิตตี
ครับ
อืมมันมีคำว่ารับ
เพื่อจะกลืนกิน
ประสงค์จะกลืนกินถึงจะต้องอาบัติ ทุก
ทุกกฎขนาดรับ
ครับคราวนี้รับไม่ได้คืนกินแต่เก็บไว้เกิน
ครับ เก็บไว้เกินเพราะว่ามันซุกมาในสังฆทาน
ครับ
เราก็ไม่ได้เห็นใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการเกินกินอย่างเงี้ยมันจะเป็นสันนิธิได้ไหม
ครับ
อะไร
มันจะ
ผ่านทง
ฟันธงเลยเหรอ
<laughs> เป็นสันนิธิแต่ไม่เป็นอาบัติครับ
อืม
เป็นสันนิธิเหรอ
เอาการสั่งสมก็เป็นสันนิธิ
เราก็ไม่ได้มีจุดประสงค์สั่งสมเพราะเราไม่เห็น
เอาก็รับประเคนแล้วนี่ครับ
อ๋อเราเอารับประเคนนี่เหรอ
ของที่รับประเคน ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับว่ามันรับประเคนแล้วมันก็ต้องเป็นการรับประเคนแต่ว่าเราไม่มีเจตนาที่จะไปกลืนกินแต่ประการใดมันก็ ก็เป็นของที่รับประเคนและข้ามคืนแต่ไม่ได้กลืนกินมันก็ไม่เป็นอาบัติ เพราะมันต้องกลืนกินใช่ไหมครับอาบัติทุกกฎถึงจะมีถึงแม้ว่าจะเป็นอาบัติทุกกฎพอรับก่อนก็ตามแต่มีการกลืนกินถึงจะมีอาบัติทุกกฎ นะครับ
เอ้ยปาจิตี
มีปาจิตตีกับทุกกฎก็จะปรากฏตอนนั้นนะครับ
อ่าอ่า ไอ้กรณีที่เป็นทุกกฎเพราะรับอ่ะมันเตมันกรณีรับเพื่อจะส่วนจะเก็บไว้แบบเมื่อกี้จะเก็บไปคืนกินอะไรเมื่อกี้อะไรมีอาบัติทุกกฎตอนรับแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องอย่างเนี้ยผมก็เห็นทุกกฎในตอนรับเลยนะไอ้กรณีไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแต่เพียงแต่ว่าก็เป็นสันนิธิแหละเพราะมันก็เก็บไว้ไม่เกินนะครับ
แก้ยังไงครับของสงฆ์ที่เป็นสันนิธิครับ
ก็ก็แจกกันนะครับอาจารย์แจกแต่ว่าฉันไม่ได้ ครับทำการแจกมันของสงฆ์ทั่วไปครับ ครับ
การปรงอาบัติของพระมหานิกายกับธรรมยุตทำไมถึงต้อง ใช้คนละแบบนะครับเออทำไมถึงต้องใช้คนละแบบนั่นเนี่ยเอาท่านอาจารย์มหาธีรนันท์ธรรมยุตครับ
ไม่รู้ครับ
อาจารย์สมบูรณ์มหานิกายครับ ผมไม่มีนิกายนะครับผม
มี มีหลายนิกายครับตรงนี้
บ้านผมไม่มีธรรมยุตไม่มีนิกายมหานิกายนะครับแต่ผมว่าการปรงอาบัตินั้นก็คือ ไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามก็คือทำให้โดยตัวอันที่เปิดเผยอาบัติแล้วก็แสดงทำคืนนั่นแหละคือการแสดงอาบัติจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับคือให้เขารู้ว่าผมต้องอาบัติแล้วนะครับ นะครับจะพูดโดยประการไหนก็ตามที่เราใช้กันทุกวันน่ะอย่างผมอาหังพันเตสัพพาอาปฏิโยวิกโรมิอันนี้มันก็ไม่มีโดยตรงนะครับแต่มันมีแสดงไว้ในอรรถกถาเรื่องของการ รับ ของที่เป็นนิสกีเป็นต้นนะครับแสดงในอรรถกถาหรือภาพบาลีตรงนั้นนะว่าแสดงยังไงเราก็สัพพาอาปฏิโยวิกโรมิสัมภวรานาวัตถุกายโยอะไรก็ไม่มีอย่างนี้นะครับ แต่ก็แสดงเป็นข้อๆไปเหมือนกับธรรมยุทธ์เขาทำเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นว่าที่เราทำกันแบบนี้มันจะผิดอะไร มันแบบไหนก็ตามมันคือมันการเปิดเผยอาบัติแล้วก็แสดงทำคืนอาบัตินั่นแหละครับ นะครับ
ถ้าถ้าในมูลสิกขาท่านจะ ผู้แสดงอาบัตินะครับก็จะกล่าวว่าอหังพันเต สัมพหุลานานาวัตถุกาอาปัตติโยอาปัชชิง ตาตุมหะมูเลปฏิเทเสมิ ผู้รับก็จะกล่าวว่าปัสสสิอาวุโสตาอาปติโย ผู้แสดงกล่าวว่าอามะพันเตปัสสามิ ผู้รับ กล่าวว่าอายติงอาวุโสสังวรยาสิ ผู้แสดงก็กล่าวว่าสาธุสุตุพันเตสังวริสามิ เนี่ยบางทีตอนที่เราแสดงเนี่ยก็ใกล้เคียงกับที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์นะครับ แต่ถ้าหากว่าทั้งใน วิพังแล้วก็อรรถกถานี่ จะมีคำว่าอหังพันเตอิฏฐานนามังอาปัตติงอปันโนตรงอิฏฐานนามังก็เปลี่ยนชื่อว่าต้องอาบัติตัวไหนทุลลัจใจก็เป็นทุลลัจจยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับอหังพันเตอิฏฐานนามังอาปัตติงอปันโนตังตุมหะมูเลปฏิเทเสมิ ปัสสสิอวุโสตังอปัตติง อามะพันเตปัสสามิ อายติงสังวเรยาสิ สาธุสุถุสังวริสามิเนี่ย อันนี้ มีปรากฏใน วิพังแล้วก็อรรถกถานะครับนำมา แสดง ให้เห็นว่าเออที่เราเปิดเผยอาบัติถ้ามีในลักษณะว่าเราเปิดเผยอาบัติของเราแล้วก็มีผู้รับอาบัติอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ
แสดงแบบภาษาไทยได้ไหมได้ครับ ครับแต่ว่าต้องคำพูดต้อง ได้ความด้วยนะครับได้ความว่าผมต้องอาบัติชื่อนี้ผมแสดงอาบัตินี้แก่ท่านอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามีคำพูดประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
ท่านท่าน ท่านเจ้าข้ากับผมต้องอาบัติทุกกฎหลายตัวหลายวัตถุกับผมก็แสดงอาบัตินั้นคืนกับท่าน
ครับประมาณนี้ครับ
ท่านเห็นอาบัตินั้นหรือขอรับกับผมเห็นขอท่านจงสำรวมระวังด้วยดีต่อไป
ครับ ครับต้องแบบเนี้ย
นี่ใช้ได้
อ่าถึงจะไม่ ไม่ใช่บาลีก็ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่สังฆกรรมนะครับ เออเราจำหลักอย่างนี้ไว้นะครับจะได้ไม่ต้องสงสัยคราวหน้าเวลาไหนว่าต้องใช้บาลีอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเป็นสังฆกรรมอ่ะต้องบาลีแต่ถ้าเป็นวินัยกรรม ไม่ต้องบาลีก็ได้นะครับจำหลักไว้แบบนี้จะง่ายนะครับตรงนี้เป็นวินัยกรรมไม่ใช่สังฆกรรมนะครับ แต่คราวนี้สังฆกรรมบางอย่างจะเป็นไทยยังได้เลยอย่างเช่นอปโลกนกรรมนี่พิเศษนะครับเป็นไทยก็ได้